นี่ครับ <laughs> ดูเบ็ดครับ <laughs> ครับ อันนี้ก็คือส่วนผสมที่ว่าผมจะเอาไว้ทำหัวเชื้อเอาไว้ตกปลานะครับ ก็มีอันนี้สูตรปลาสวายครับ ใบเตยแล้วก็เนยสดครับ แล้วก็ผงชูรสน้ำตาลแล้วก็กะทิครับ ตั้งไฟอยู่ เดี๋ยวผมจะทำเป็นหัวเชื้อเอาไว้ตกปลานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะปลาจะกินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เหมือนน้ำเชื่อมเลยครับ <laughs> หอมมากครับ ดูครับ น่าทานนะครับ <laughs> อ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำเป็นหัวเชื้อเอาไว้ตกปลานะครับ อ่าค่อยมารอดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาตกเบ็ดครับ มาตกปลาครับผม อ่าพาเบ็ดชิงหลิวมาหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เบ็ด ตะกร้อ สามคันครับผม ก็มาที่หมายเดิมครับ ที่ว่าเคยตกปลาสวายตัวใหญ่ได้ วันนี้ก็มาติดบ่ายแล้วครับ เดี๋ยวมารอดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้เยอะประมาณไหนครับผม คอยติดตามนะครับ ได้แล้วนะครับ ตัวแรก ปลาหมอครับ ก็ไซส์สวยครับ โอเคนะครับ ปลาชิงหลิวคันยาวมาครับวันนี้ ตกยากนิดนึงครับ ต้นไม้ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นไข่เขียวนะครับ กับรำคั่วครับ เหยื่อที่ผมใช้ใช้เป็นขนมปังนะครับ กับหัวเชื้อที่ผมผสมไว้เมื่อคืนครับ ก็ลองมาตกดูว่าจะได้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวคอยดูผลงานนะครับ ยังไม่ได้ครับ ปลาไม่ค่อยกินวันนี้ ปลาน่าจะพักเที่ยงครับ <laughs> เดี๋ยวคอยชมเรื่อยๆนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นลูกปลาครับ ผมพาไปดู ผมพาไปชมเขา หาหอยหาอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวที่ใช้ก็เป็นพวกขนมปังพวกนี้ครับ ก็พวกไผ่เขียวพวกนี้ครับ ผมพาไปชมเขา หาหอยดีกว่านะครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้เยอะไหมครับ
นะ
ผมขอดูหน่อยได้ไหม ได้เยอะไหม โอ้ ได้เยอะนะครับ ดู <laughs> เป็นหอยขมนะครับ
มีหอยขม หอยทราย
ครับผม หอยทรายพวกนี้นะครับ ขายไหมครับหอยขมนี้
ขาย
ขายโลเท่าไหร่ครับ
โลห้าสิบ
โลห้าสิบบาท เดี๋ยวถ้าหาได้เอาเอาไว้ให้ผมสักนิดก็ได้นะครับ สักกิโลก็ได้นะ ถ้าได้สักกิโลพวกนี้ นี่แหละครับ ธรรมชาติ <laughs> บรรยากาศรอบๆครับ ไปดูเขาหาหอยอยู่ครับเมื่อกี้ อ่า นี่ครับ อีกตัวนะครับ ปลาหมอตัวนี้กลืนเลยนะครับ แสดงว่าติดนานแล้วครับ โอเคนะครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ ลูกปลาได้ครับ ไซส์ใหญ่ครับ ปลาคันเกือบหักครับ ปลาอะไรวะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ อย่าขาดนะครับ ตกยากครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้น ลุ้นครับลุ้นลุ้น ลุ้นกันนะครับว่าปลาอะไร ไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่มากครับไม่ต้องกลัวครับ อย่าขาดนะครับ อย่าขาดนะครับอย่าขาด อย่าขาดนะครับ ขอร้องครับอย่าขาดครับ โอ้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  อย่าขาดครับ ภาวนาไม่ให้ขาดครับ สายเอ็นเบอร์เล็กนะครับผมใส่ใต้หน้าไว้ กลัวขาดครับ สายนี้ใช้ได้เลยแหละครับไม่ต้องกลัว อืม กลัวขาดมากเลยครับ คันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับคัน ผมกลัวขาดครับ เลยไม่กล้าดึงขึ้นมาเยอะ มันไม่มีคนตักให้ด้วยครับ ต้องตักเองครับลำบากนิดหนึ่ง อย่าขาดนะครับ อย่าขาดนะครับ อย่าขาด สวายครับใหญ่มากครับ สวายครับเบอเริ่มเลยครับ โอ้โห สวายเบอเริ่มเลยครับ ติดแบต ชิงหลิวครับแบตตะกร้อไม่กินครับ อย่าขาดนะครับ อย่าขาดอย่าขาดนะครับ อย่าขาดนะครับ อย่าขาดนะครับ โอ้โอ้ครับ กลัวขาดครับกลัวขาด อย่าขาดนะครับ อย่าขาดนะครับ ตกยากครับโอ้ โอ้ โอ้ครับครับ ล่ำเหมือนเสือกินเต่าครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ สองกิโลกว่าๆครับ ผมว่า สองสามกิโลอะครับ โอ้โห อย่าขาดครับอย่าขาด อย่าขาดนะครับ อันนี้มีคนตักให้อะครับลำบากนิดหนึ่ง ลุ้นครับลุ้น ว่าจะขาดไม่ขาดครับ โอ้ย จะขาดนะครับ โอ้ย ทุ่นหักครับ ลุ้นมากครับ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้ ลุ้นครับลุ้น ลุ้นครับ ว่าจะได้ไม่ได้ ปลาใหญ่ครับ โอ้ยอย่าขาดครับอย่าขาด <laughs> นี่ครับ <laughs> เอ้ย เหนื่อยครับ ดูสายเบ็ดนิดเดียวครับ โหสุดยอดครับ มาติดเบ็ด ชิงหลิวครับ เบ็ด เบ็ดตกไม่ยอมติดครับ โอ้ ดูครับดูไซส์ครับ ติดปลายปากนิดเดียวครับ นี่ครับ ใหญ่ไหมครับ สองกิโลกว่าครับ ผมว่าเกือบสามกิโลนะครับ น่าจะได้อยู่ไซส์เบอร์เริ่มครับ สุดยอดครับเบ็ดชิงหลิวนะครับ ไซส์ แต่ว่าผ่านครับ หลังจากที่นั่งรอเบ็ดหน้าดินอยู่นานครับ เบ็ดหน้าดินไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ หัวปิดหัวตรงครับ เหนื่อย วิ่งไปเอาเชือกครับ ที่รถครับ ผ่านเลยครับ เบ็ดหน้าดิน ไม่กินเลยครับ เบ็ด <laughs> เบ็ดชิงหลิวได้เฉยครับ ดูครับ ใช้ได้เลยครับเนี่ยเบ็ดชิงหลิวนะครับ เห็นไหมครับมันเบ็ดคันวางอยู่สามคันอันนี้เบ็ดตกครับเกือบขาดครับ ไซส์สุดยอดครับ สามกิโลติดอะครับ ประมาณสามกิโลครับ ดูสายหน้าครับนิดเดียวครับ ดูเบ็ดครับ <laughs> ตาเล็กนิดเดียวครับ ดีครับไม่หัก <laughs> ลาครับดูครับอืมเกือบขาดครับ เดี๋ยวต้องผูกเบ็ดใหม่ครับ ครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็ตอนเย็นแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปดูที่ดักกุ้งอีก อ่า อันนี้ก็คือผลงานที่ได้นะครับ ก็ได้ ปลาหมอสองตัวครับนั่งตกอยู่พักหนึ่ง แต่นี่ครับ <laughs> เห็นไหมครับ เบอเริ่มกับไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ นี่ครับ ก็ถือว่า คุ้มครับวันนี้ที่มา ก็เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เผื่อเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปหาปลาที่ไหนครับ ทำเป็นเมนูอะไรครับ ทุกท่านก็จะได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ดูครับขาดนะครับเดี๋ยวต้องซื้อใหม่พังมาแล้วครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ